โอ๊ย ซีเมาไหมนี่ <laughs> อยากจะ very crispy ค่ะทุกท่านค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนนะคะ วันนี้พบกับลิ้นอร่อยอร่อยอะอย่างก็ว่ากันไปนะคะ วันนี้เราจะมากินข้าวแบบว่า ไม่มีข้าวแล้วค่ะ มีแต่กับค่ะแบบว่า พดโพนะคะ คือคุณพ่อที่ฉันได้ทำไว้นะคะ เป็นบ้านอิตาเลียนนะคะ แต่เขากินอาหารแบบว่า คล้ายๆกับไทยอยู่นะคะ เป็น หมูสามชั้นทอดชั้นย่างนี่แหละค่ะ แล้วก็มีตับของฉันเหลือจากวัน ครั้งก่อนนะคะ กินกับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดรสแซ่บรสอย่างนะคะ ที่ฉันทำเองค่ะ ไม่มีผงชูรสค่ะเพราะว่าลืมซื้อผงชูรสมานะคะ หายากหายากแม้ช่วงนี้น่ะ แต่วันนี้มี อุ๊ยกึบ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 นิดหน่อยนะคะ นักเรียน อาจจะไม่มีใครอาจจะ ไม่ว่ากันเนาะ บุยนานๆกีแหม โอ๊ย ซีเมาไหมนี่ <laughs> อยากจะหลิดเนาะคุณพี่ขา อ๋อกล้องอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นฉันเลยเนี่ย โอเค เริ่มเลยนะคะณจุดจุดนี้ จุดจุดนี้ เริ่มต้นที่ เพียด นี่เห็นไหมคะ หมูสามชั้น กรอบแบบกรุบๆนะคะ ฟังเสียงค่ะ อืมก็กรอบอยู่นะคะ หมักอะไรบ้างเนี่ย อืม กรอบกรุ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 บนะคะ ดูท่าทางแล้วน่าจะใส่เกลือค่ะ อืม ขออนุญาตเอาซอสพริกก่อนนะคะ ซอสพริกค่ะนะคะ วันนี้เรามีไมโครโฟนนะคะ ว่าไปนักเรียน นักเรียนว่าซังติดนะคะคำว่านักเรียนเพราะว่า เมื่อก่อนเป็นครูค่ะ ก็เลยก็เออ ตอนนี้ก็ยัง เป็นกระเทยค่ะ ก็เลยไม่ได้เป็นครูแล้วนะคะ ก็เลยเรียกว่านักเรียนนะคะ อืม อร่อยแบบว่า ยั่วยวนมากเลยค่ะคุณขา ดิฉันไม่มองกล้องหรือมองแต่ภาพหน้าจอ iPhone ไออย่าง เป็นไงนะพี่น้องป้องปายคะดื่มเออดื่มป่ะกินข้าวกินน้ำเดี๋ยวไป หืม เขาข้ามเขาแรงนะคะ กินข้าวกินน้ำเราไป เนาะประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะโควิดโคหยังหืม หนา หนาอะไรเนาะหนาฝนใช่ค่ะหนาฝนนะคะ ประเทศไทย เห็นเขาจะเมื่อก่อนก่อนหน้า live streaming ใน Facebook ไปนะคะเขาบอกว่าประเทศไทยร้อนมาก ร้อนมากๆแล้วก็ร้อนมากๆๆๆๆนะคะเพราะว่า um, in Thailand they only have only one weather นะคะคือ hot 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 and hot summer summer ก็คือ hot อย่างเดียวนะคะ ส่วนตอนนี้ที่ออสเตรเลียหนาวมากค่ะสิบองศาหลีสั่นหลี โอ๊ยหนาวไปหมดนะคะแต่กระเทยก็ไม่เคยหนาวค่ะเพราะว่า I never get cold ค่ะ get sick ทีเดียว นะคะ อืม นี่ หมูสามชั้นนะคะไม่ใช่หมูสี่ชั้น อืม อร่อยอะไรอย่างนี้ นี่กินกับส้มตำคงจะอร่อยแซ่บอร่อยนัวเนาะพี่น้องค่ะ กินกับส้มตำคงจะอร่อยแซ่บอร่อยนัวอยู่กรุบกรุบกรับกรับนะคะ อ่ะโชว์อีกทีค่ะนี่หนึ่งสองสาม อือหือ คริสปี้มากๆเลยค่ะกรอบกรุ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 บค่ะ กรอบแบบกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับนะคะ อืม วันนี้มาแบบสไตล์ใหม่หน้ามาหน้าอย่างหวานๆเนาะ คือสาวเจ๊กสาวจีนนี่สู วันนี้ดูที่บ้านนะคะที่บ้านไปหาหน่อไม้มาอู้ยเลิศสแมนเตนหรูเลิศอลังการ อย่าแกงหน่อไม้ก็สิแกงหน่อไม้ห่อหมกหน่อไม้เป็นงั้นแหละ เห็นแล้วก็โอ๊ยประเทศไทยเอ๋ยนะคะฉันอยากไปหาหน่อไม้คือกัน เห็นเขาหาหน่อไม้ก็อู้ตาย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  แต่สะอ่อนนะ อ๋อ ไม่มีทิชชู่ เป็นไงครับทุกคนคะ ได้ยินเสียงกรอบไหมคะกรอบกรุบกรับกรุบกรับเนาะ อันนี้เป็นแบบว่า สามชั้น three three layers นะคะ three layers three layers pork นะคะเราไม่เรียกว่า pork belly นะคะนักเรียน <laughs> เราเรียกว่า three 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 layers pork ใช่ไหมคะ เบเบ้ They not call pork belly, they call three layers pork. It's pork belly. I don't want to call pork belly. I want to call three three layers pork. Three layers pork. Three layers pork. วะฝรั่งไม่รู้จักมุกเลยกระเทยเลยน่ะ ไม่เลิศเลยนะคะคุณพ่อทั้งไง น้ำส้มค่ะคั้นเองนะคะตอนเช้า ชื่นใจค่ะ แต่ฉันไม่เคยมองกล้องเลยค่ะมองกล้องฝั่งนี้ค่ะแต่มองแต่ ตรงนู้นค่ะ Three เรียกตลกตลกกันค่ะ three layers pork three layers pork not the pork belly นะคะ not pork belly ภาษาอังกฤษมัวมาก นะคะ ส่วนนี้ค่ะตับไก่ค่ะ ตับไก่แบบยั่วยวนค่ะ ทอดน้ำทอดกระเทียมเอานะคะแต่กระเทียมไม่มีค่ะมโนว่ามีกระเทียมก็เลยมโนว่าทอดกระเทียมนะคะ ภาษาภาษาอังกฤษของเราคือ อ่า chicken liver liver ใช่ไหมคะ chicken liver ค่ะนักเรียนค่ะตับไก่นะคะ ส่วนนี้คือน้ำจิ้มนะคะเราเหมือนเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยเนาะเราจะได้มีความรู้ว่าเออจะหาว่าฉันโอ๊ย มาอยู่เมียงนอกเมียงนาพูดภาษาอังกฤษได้ไหมเนี่ยวะ พูดได้นะคะพูดได้นิดหน่อย กรอบอยู่ค่ะ กรอบจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทนนะคะ กรอบแบบกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับอู้ แอบรักษาตัวกรอบกินเนาะแล้วก็ถือสามชั้นให้ฝรั่งกิน อุ้ยกรอบจน กรอบมากๆ มันมีทิชชู่ ดูดนิ้วเอาครับ สะอาดค่ะ ห้ามด่ามานะคะว่าฉันสกปรกสกมกสะอาดแล้วนะคะ Chicken liver ค่ะ เพราะ pork crackling ค่ะ จะแอบกินแต่ crackling นะคะ Very crispy ค่ะทุกท่านค่ะ เลิศจน อลังการจนนะคะ บื้อ ฝรั่งก็ไม่ทอดนะคะ แต่ถ้าชาติทำฉันจะทอดชา ARINE ทำอรินจะทอดเอา แต่ฝรั่งจะย่างเนาะย่างในในเครื่องในเตาอบแล้วก็ให้กรอบกรุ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 บ นี่ว่าใช้เวลานานนะคะ แล้วก็เสียเวลาด้วย ไม่ทันกระเทยหิวนะคะอืม อืม นี่คือหน้าตาของคนบ้งนะคะ กินแล้วก็กินแบบนี้ค่ะบ้งแล้วก็กิน อืม very good ค่ะ very good very nice and very well done อีกคำสองคำก็จะอิ่มแล้วค่ะ เพราะกินข้าวขนาดก็จะไม่อยากโชว์หมูกรอบหมูย่างให้โชว์ทุกคนเนาะ อืมพี่อะได้ยินไหมพี่น้อง เลิศมากๆกรอบแบบกรุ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 บอืม ลูเลิศอลังการ นะคะ อืม ขออนุญาตเติมเครื่องดื่มล้าง ตับหวานที่กินน้ำกันนะคะ แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ very แซ่บค่ะ บุ๋ย วันนี้ว่ากันนะพี่น้องค่ะก็ว่าอุ้ยอีนี่ทำไมแบบดีจังเลยอยากจะรีจังเลยนะคะ เป็นธรรมดาค่ะ ของคนบ้งคนบ้าเดี๋ยวถือสา นะคะ อึกสุดท้ายค่ะ น้ำส้มคั้นค่ะ โอเคค่ะทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันอิ่มแล้วขอลาไปกันก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า See you again next episode นะคะ everyone have a good night from Sydney Australia ค่ะ สวัสดีค่ะ ลงแบบว่าโคตรยำอ่ายำอะไรนะ